ท่านผู้ชมครับในสมัยก่อนนั้นเพลงลูกทุ่งเชื่อว่าหลายคนคงเคยฟังกันและก็ฟังกันตามปกติแบบนี้แต่ว่าตอนหลังนั้นมันก็มีเพลงลูกทุ่งในทำนองอินเดียเข้ามาอย่างเช่นเพลงรอยรักรอยมนทินจากภาพยนตร์อินเดียเรื่องรอยรักรอยมนทินเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบของทำนองอินเดียใส่เนื้อร้องลูกทุ่งเข้าไปซึ่งในสมัยนั้นไพรวัลย์ลูกเพชรนั้นเป็นคนร้องเพลงรอยรักรอยมนทินแบบลูกทุ่งและทำให้เพลงนั้นดังมากๆเลยในขณะนั้นรวมกระทั่งเพลงวลมฝากรักสาวหน้าคอยคู่พวกนี้นะครับในทำนองอินเดียเรียกกันว่าทำให้เพลงลูกทุ่งนั้นมีมิติขึ้นมาอีกแล้วก็มีนักร้องทำนองเพลงอินเดียที่หลายคนนั้นคงจำกันได้ก็คือชาตรีศรีชนแล้วก็ยุพินแพรทองในเพลงของชาตรีศรีชนนั้นก็มีเพลงโฉมนางถ้าเป็นยุพินแพรทองนั้นก็มีโจรหัวใจในทำนองอินเดียแบบนี้แต่ว่าพอร้องคู่กันแล้วเนี่ยมันก็มีมิติอีกแบบหนึ่งเพลงอินเดียในทำนองลูกทุ่งที่ชาตรีศรีชนนั้นร้องคู่กับยุพินแพรทอง อย่างเช่นเพลงธรณีชีวิตหรือไม่ที่ดังสุดๆก็คือเพลงมนเสียงเพลงนี่แหละเชื่อว่าหลายคนนั้นคงจำกันได้แน่นอนแต่แอดมินจะมาพูดถึงนักร้องลูกทุ่งอีกคนหนึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นยังพอจำกันได้ถ้าเกิดว่าแอดมินเอ่ยชื่อขึ้นมาเพราะว่าเป็นนักร้องคนเดียวที่มีเชื้อสายอินเดียนี่แหละแต่ว่าก็อยู่ในไทยแล้วก็พูดไทยได้ชัดเจนแล้วก็ชอบในเพลงลูกทุ่งร้องเพลงลูกทุ่งอยู่นักร้องเชื้อสายอินเดียคนนั้นก็คือสุมิตร สัจเทพเชื่อว่าหลายคนจำกันได้แน่นอนแล้วก็เคยฟังเพลงของเขาในทำนองอินเดียก็คือเพลงหนี้กรรมนี่แหละ
संसार की हर का इतना ही बताना है, एक धुंध से आना है, एक धुंध में जाना है।
อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์ชนมีผู้ดีไม่ไฟปอนเมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ
เพลงหนี้กรรมนี้สุมิตร สัจเทพร้องคู่กับยุพินแพรทองเรียกกันว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆในทำนองอินเดียแต่ใส่เนื้อร้องแบบลูกทุ่งในทำนองเป็นเพลงแบบธรรมะสอนใจแบบนั้นถือว่าเป็นเพลงดังเพลงหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เล่าความตามอดีตจะมาพูดถึงนักร้องเชื้อสายอินเดียคนนี้แหละ คือสุมิตร สัจเทพมาเล่าให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกัน จะเป็นอย่างไรกันบ้างลองติดตามกันนะครับ สุมิตร สัจจะเทพนี้ชื่อสุมิตรนั้นเป็นชื่อจริงๆเลยนะครับแต่ว่านามสกุลนั้นคือปิยะสัจเทพอยู่ในไทยนะครับแต่ว่ามีเชื้อสายอินเดียเรียกกันว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างยิ่งซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็ร้องเพลงลูกทุ่งอยู่คือเพลงลั่นทมระทมอีกเพลงหนึ่งก็คือชื่ออะไรทำไมไม่บอกเรียกกันว่าชอบร้องเพลงและเป็นคนที่พูดไทยชัดมากๆเหมือนเป็นคนไทยคนหนึ่งเลยแต่ด้วยความที่ชอบร้องเพลงเพลงลูกทุ่งต่างๆนี้ก่อนที่จะมาร้องเพลงนั้นต้องบอกว่าสุมิตร สัจเทพเนี่ยถ้าดูกันง่ายๆก็คือว่าเป็นแขกอินเดียที่โพกหัวมีหนวดมีเคราวมากมายแบบนี้คนนี้เข้าไปประกวดร้องเพลงเพลงที่เขาจะร้องในสมัยก่อนเนี่ยที่ประกวดเนี่ยก็คือเพลงแหล่ของพรพิรมก็คิดดูเอาเองนะครับอาจจะงงๆกันบ้างว่าอ่ะหน้าตาแบบอินเดียแบบนี้แล้วมาร้องเพลงลูกทุ่งมาร้องเพลงแหล่อีกด้วยตอนที่ประกาศชื่อแล้วก็ขึ้นบนเวทีเนี่ยแฟนๆคนดูต่างๆก็งงกันเป็นแถวคิดว่าเอ๊ะแขกจะมาร้องเพลงแหล่ได้อย่างไรตอนนั้นต้องบอกว่ายังเป็นหนุ่มเป็นแขกซิกแบบนั้นนะครับก็จับไมค์ร้องเพลงคนดูนั้นต่างเงียบกริบเลยนะครับเพราะว่าพอสุมิตรร้องเพลงจริงๆของพรพิรมแหล่ออกมาเนี่ยคล้ายพรพิรมเป็นอย่างยิ่งเรียกว่าลีลาการร้องนั้นใช้ได้เลยพอร้องจบลงเนี่ยเสียงปรบมือจากผู้คนนั้นดังลั่นเลยเรียกกันว่าเข้ารอบห้าคนไปอีกด้วยในการประกวดครั้งนั้นนี่แหละเป็นที่มาที่ไปที่สุมิตร สัจจะเทพนั้นได้ร้องเพลงลูกทุ่งแต่ว่าในความคิดของสุมิตร สัจจะเทพเนี่ยก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่าอยากจะร้องเพลงในทำนองอินเดียเรียกกันว่าเอาทำนองอินเดียเนี่ยแล้วมาใส่เป็นเนื้อไทยในการที่จะร้องเพลงก็มีความคิดขึ้นมาก็เลยเข้าไปหาครูสุรินทร์ก็ต้องบอกว่าครูสุรินทร์เนี่ยเคยเห็นสุมิตร สัจจะเทพในการที่ไปประกวดครั้งนั้นแล้วก็ได้บอกกับสุมิตร สัจจะเทพว่าให้ฝึกฝนดีๆเนี่ยอาจจะเป็นนักร้องลูกทุ่งอินเดียคนแรกก็ได้นี่คือที่มาที่ไปเลยนะครับทำให้สุมิตร สัจจะเทพนั้นตั้งใจจะเอาเพลงอินเดียมาใส่ในเนื้อร้องแบบไทยๆแล้วก็จะร้องเพลงทำนองอินเดียนี้เข้าไปหาครูสุรินทร์ภาคศิริแล้วเนี่ยก็บอกจุดประสงค์ของตัวเองพร้อมกับเอาเพลงอินเดียมาให้ครูนั้นฟังด้วยเพื่อจะแต่งเนื้อร้องเป็นแบบเนื้อร้องไทยแบบนั้นที่สำคัญก็คือว่าครูสุรินทร์ภาคศิรินั้นก็จำสุมิตร สัจจะเทพได้แหมไม่จำได้อย่างไรล่ะก็หน้าตาแบบแขกแบบนั้นโพกหัวแบบนั้นครูจำได้แน่นอนและสุมิตร สัจจะเทพนั้นก็บอกว่าตัวเองนั้นตามหาครูมาหลายปีแล้วเนี่ยมาเพื่อจะให้ครูนั้นแต่งเพลงให้ก็เลยเอาเทปเพลงอินเดีย มาให้ครูนั้นฟังในเพลงอินเดียน่ะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์อินเดียเรื่องหนี้กรรมเรียกว่าพอครูสุรินทร์ฟังแล้วเนี่ยก็เลยมีไอเดียว่ามันน่าจะเป็นเนื้อร้องเป็นแบบเพลงธรรมะสอนใจน่าจะดีกว่าแต่ทางสุมิตร สัจเทพบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงรักๆใคร่ๆอยากได้แบบนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเพลงธรรมะมันจะดังหรือเปล่ามันจะดังได้อย่างไรสุมิตร สัจเทพก็พูดไปแบบนั้นแต่ว่าครูสุรินทร์ ภาคศิริเนี่ยก็บอกว่าดังแน่นอนเดี๋ยวแต่งให้รับรองออกมาดีแน่นอนแล้วก็สุมิตร สัจเทพเนี่ยเป็นคนอินเดียร้องเพลงในแนวแบบธรรมะสอนใจพวกนี้ในทำนองต่างๆพวกนี้มันได้แน่นอนแบบนั้นและจะออกมาดีแน่นอนแต่ว่าในการแต่งเนี่ยจะไม่ใช้ภาษาธรรมะเกินไปจะเป็นภาษาบ้านๆฟังง่ายๆเอาแบบนี้ดีกว่าสุมิตร สัจเทพพอฟังแล้วก็มีความรู้สึกผิดหวังที่ความตั้งใจนั้นอยากจะเป็นเพลงลูกทุ่งรักๆใคร่ๆพวกนี้แต่ออกในทำนองอินเดียจุดประสงค์จะเป็นแบบนั้นความตั้งใจเป็นแบบนั้นมากกว่าแต่ก็ไม่กล้าแย้งกับครูสุรินทร์ ภาคศิริพอครูสุรินทร์ ภาคศิริแต่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ร้องแล้วก็อัดเทปให้สุมิตร สัจเทพนั้นไปซ้อมเรียกกันว่าหายไปนานเป็นเดือนเลยพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสุมิตร สัจเทพเนี่ยก็โผล่มาพร้อมกับแผ่นเสียงบอกว่าตัวเองนั้นได้อัดแผ่นเสียงเสร็จแล้วชื่อเพลงหนี้กรรมซึ่งร้องคู่กับยุพินแพรทองก็ต้องบอกที่มาที่ไปนิดนึงสุมิตร สัจเทพเนี่ยพอได้เพลงไปแล้วเนี่ยก็อยากจะร้องคู่กันแต่ว่าจะไปหาใครล่ะที่เป็นนักร้องหญิงมาร้องคู่ในตอนนั้นต้องบอกว่ายุพินแพรทองเนี่ยเขาเคยร้องเพลงอินเดียคู่กับชาตรีศรีชนเรียกกันว่าดังกระหึ่มเลยสุมิตร สัจเทพนั้นก็พยายามไปหายุพินแพรทองเรียกกันว่าไปหาจนเจอที่บ้านจรัญสนิทวงศ์แล้วก็ชวนมาร้องเพลงนี้โดยที่ไปคุยอะไรกันมากมายจนยุพินแพรทองนั้นตกลงรับที่จะร้องเพลงสุดท้ายแล้วก็เลยได้บันทึกเสียงเพลงนี้คู่กับยุพินแพรทองเรียกกันว่าพอบันทึกเสร็จเนี่ยเอามาให้ครูครูก็ฟังไปแล้วหลังจากนั้นแล้วก็มีการที่จะเผยแพร่ออกไปเรียกกันว่าแรกๆนั้นที่ออกไป ก็มีการเปิดตามสถานีวิทยุแต่ว่าพอสักหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเพลงหนี้กรรมนี้ก็เรียกกันว่าเริ่มดังขึ้นเริ่มมีคนรู้จัก แต่ละที่นั้นเริ่มเปิดออกไปใช้เวลาไม่นานทำให้เพลงหนี้กรรมของสุมิตร สัจเทพกับยุพินแพรทองนั้น ดังกระหึ่มไปทั่วพอมาถึงตอนนี้เรียกกันว่าเพลงนี้ ดังแบบฉุดไม่อยู่เลยตามที่ครูสุรินทร์ ภาคศิรินั้นพูดเอาไว้ว่าดังแน่นอนกับเพลงที่เขาแต่งทำนองอินเดียแต่ว่าใส่เป็นแบบธรรมะสอนใจแบบนี้สุมิตร สัจเทพก็เลยเชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเพลงนิกรรมนี้มันดังจริงๆเชื่อว่าท่านผู้ชมนั้นเคยฟังกันแน่นอนเป็นเพลงทำนองอินเดียแต่ว่าได้สอนอะไรในนั้นเยอะเลยในเนื้อเพลงทำนองอินเดียนี้ต่อมาสุมิตร สัจเทพกับยุพินแพรทองก็ได้ร้องอีกเพลงหนึ่งคือเพลงเบกรักเบกรถเชื่อว่าหลายคนนั้นเคยฟังกันแน่แล้วก็เป็นเพลงในทำนองอินเดียแต่ว่าใส่เนื้อร้องไทยลองไปฟังกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเพลงในทำนองอินเดียที่สุมิตร สัจเทพนั้นร้องกับยุพินแพรทองเรียกกันว่าทุกคนนั้นรู้จักแล้วก็ทำให้สุมิตร สัจเทพเนี่ยดังขึ้นมาในส่วนของยุพินแพรทองนั้นทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแต่ทุกคนนั้นรู้จักสุมิตรเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นนักร้องเชื้อสายอินเดียนี่แหละและที่สำคัญความโด่งดังของสุมิตร สัจเทพเพลงนิกรรมนี้ก็ได้รับรางวัลเกียรตินิยมกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่สามจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในขณะนั้นสุมิตร สัจเทพเคยแสดงหนังของท่านทิพย์ด้วยเรื่องเพลงรักบ้านนาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นนักร้องนักแสดงที่มีความสามารถคนหนึ่งเรียกกันว่าเป็นคนที่ชอบในเสียงเพลงชอบร้องเพลงถึงแม้จะมีเชื้อสายอินเดียแบบนี้แต่ยังรักในความเป็นไทยอยู่แต่ว่าในการร้องเพลงในสมัยก่อนนั้นต้องบอกว่าสุมิตร สัจเทพนั้นมีผลงานเพลงมากมายมี เอ็ม วี ของเขาด้วยเพลงเก่าของเขาคือเพลงแคนฝากสาวเนี่ยได้ทำออกมาเป็น เอ็ม วี ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันนิดนึงนะครับที่สุมิตร สัจเทพนั้นเป่าแคนแล้วก็ขี่ควายเขางงๆแบบนั้นเรียกว่าสานฝันตัวเองในอายุที่เยอะแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งทำในสมัยก่อน แล้วก็สุมิตร สัจเทพในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าอายุอานามก็เยอะแล้วนะครับเข้าไปถึงเลขเจ็ด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วที่สำคัญก็คือว่ามีโรครุมเร้าเข้าด้วยเพราะว่าได้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบต้องรักษาตัวอยู่ก็ถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งภารตะคนแรกที่มีสัญชาติอินเดียและทำให้แฟนเพลงนั้นได้รู้จักกับบทเพลงหลายบทเพลงแต่ว่าที่ดังที่รู้จักกันเนี่ยก็คือนี่กรรมแล้วก็เบกรักเบกรถเนี่ยพอร้องออกมาก็จะรู้เลยว่านี่คือสุมิตร สัจเทพแล้วก็ยุพินแพรทองร้องกันอยู่หลายคนอาจจะลืมเลือนไป เล่าความตามอดีตก็เลยนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ระลึกถึงนักร้องลูกทุ่งชาวภารตะเชื้อสายอินเดียสุมิตร สัจเทพย้อนรอยย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมได้คิดถึงกันอีกครั้งหนึ่งใครมีข้อมูลต่างๆนั้นสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มากันได้กับเล่าความตามอดีตพร้อมกับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ